สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวของที่ได้จากการไปดูหนังเรื่อง Suzume นั่นเอง สำหรับของพวกนี้นะครับก็เป็นของที่ผมได้มาจากการไปดูรอบ 10 โมงเช้าที่เซ็นทรัลเวิลด์ในวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมานะครับ รอบนี้เนี่ยก็เป็นรอบที่พิเศษสุดๆเลยนะครับ นอกจากเราจะได้ของแล้วเนี่ยเรายังได้พบกับผู้กำกับมาโคโตะ ชินไคด้วยนะครับ คือแบบผมรู้สึกประทับใจมากนะครับในช่วง Q&A หลังหนังฉายจบอะผู้กำกับเขาแบบตอบคำถามได้ละเอียด แล้วก็บางคำถามเนี่ยได้ข้อคิดด้วยนะครับ จุดไหนที่แบบผมไม่ได้สังเกตอะเขาก็พูดขึ้นมา มันทำให้ผมแบบ อยากกลับไปดูหนังอีกรอบมากนะครับผม แล้วก็ตอนประกาศรอบฉายใหม่ๆเนี่ยมันจะมีรอบพิเศษของทางเมเจอร์ด้วยนะครับที่ฉายวันที่ 11 เมษายนอันนั้นผมก็แบบสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะแบบได้ของเยอะมากนะครับผม แต่คือสู้ราคาไม่ไหวนะครับ ก็เลยตัดใจมารอบนี้นะครับ แต่เอาจริงๆ รอบนี้ผมก็จองไม่ทันนะครับ อันนี้คือได้ซื้อต่อเข้ามาอีกทีนะครับผม คือโชคดีมากอะเพราะว่า ก่อนฉายไม่กี่ชั่วโมงอะ <laughs> คือผมซื้อในวันนั้นเลยนะครับ มันมีคนมาขายตอนเช้า โอเค แล้วก็เกริ่นนำกันไปเยอะแล้ว นั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มดูของชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะครับ มาครับ และสำหรับของชิ้นแรกที่ผมจะให้ดูนั่นก็คือ นี่เลยโปสเตอร์ขนาด A2 นะครับ คือก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเนี่ย อันนี้แบบโปสเตอร์แบบสวยงามมากนะครับ นี่ก็จะมีโลโก้ซุซุเมะนะครับแบบภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับ อันนี้เป็นโปสเตอร์ญี่ปุ่นเลยนะ นี่สวยงามมาก ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นสีขาว คือเนื้อกระดาษเนี่ยแบบมันเป็นกระดาษแบบด้านๆนะ ไม่ใช่กระดาษมันนะครับ ด้านหน้า มันแบบรู้สึกแบบสวยงามมากนะครับ เนี่ย สวยนะ พื้นสัมผัสคือฟินมากนะครับผม เป็นแบบกระดาษผิวด้านๆนะครับ สวยครับสวย นี่ก็จะมีแบบตัวละครหลัก2ตัวนะครับ ก็คือ Suzume ที่กำลังหิ้วเก้าอี้นะครับผม แล้วก็โซตะอยู่ข้างหลังนะครับ สวยมาก นะครับผม อันนี้คือถ้าใครแบบจองรอบพิเศษไม่ทันเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นของทาง SF นะครับ ก็คือเมื่อซื้อทุก 2 ที่นั่งของเรื่องนี้นะครับ ก็จะมีสิทธิ์แลกรับตัวโปสเตอร์อันนี้ไปฟรีๆเลยนะครับผม นี่คือดีมากนะครับ มันสวยงามจริงๆนะเนี่ยทุกคนห้ามพลาดเลยนะ ใครเป็นแฟนเรื่องนี้เนี่ยคือสวยจริงๆโปสเตอร์ โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดูของชิ้นต่อไปกันดีกว่านะครับสำหรับชิ้นต่อมาผมก็จะให้ดูในมุมนี้นะครับ เดี๋ยวเห็นของไม่ชัด ตัวนี้ก็จะเป็น COLLECTIBLE TICKET นะครับผม ก็เป็นตั๋วแบบวิบวับนั่นเองนะ เดี๋ยวแกะออกจากซองพลาสติกใส่นะครับ จะได้เห็นกันชัดๆ นี่ โอ้โห บอกเลยว่าสวยงามสุดๆนะครับ คือในเห็นในกล้องสวยยังไงของจริงสวยอย่างนั้นเลยนะครับ ดูดิทุกคนมันแบบ สะท้อนแสงเป็นสีรุ้งนะครับ นี่วิบวับวิบวับ โอ้โห สวยสุดๆนะครับ ด้านหน้าเราก็จะเห็นเป็นโลโก้ซุซุเมะภาษาไทยด้วยนะครับผมการผนึกประตูของซุซุเมะนะครับ ถัดมาเนี่ยภาพนี้ก็จะเป็นเหมือนของโปสเตอร์เลยนะครับ มีตัวของซุซุเมะแล้วก็โซตะนะ นี่ด้านล่างก็เขียนว่า Only in Cinema นะครับ นี่ให้ดู detail กันแบบใกล้ๆ นี่โอ้โห สวยมาก แบบควรค่าแก่การสะสมสุดๆนะครับ อันนี้ สุดยอดมาดูด้านหลังกันดีกว่า สำหรับด้านหลังนะครับก็จะมี เขียนว่า SF Plus นะครับ COLLECTIBLE TICKET แล้วก็ Number ของ COLLECTIBLE TICKET อันนี้นะครับ เป็นแบบที่ 51 นะครับ ซึ่ง SF เขาก็ออกมาหลายแบบแล้วนะสำหรับตั๋ววิบวับอันนี้เนี่ย อันนี้ก็จะมีชื่อเรื่องเขียนนะครับเนี่ย title เป็นเรื่อง Suzume นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นแบบผู้กำกับนะมาโคโตะ ชินไคแล้วก็ cast อันนี้เป็นนักพากย์ตัวเด่นตัวหลักในเรื่องนะครับ ถัดลงมาอีกก็จะเป็นวันที่ฉายนะครับ วันที่ 13 เดือน 4 2023 เรื่องย่อไม่มีเขียนไว้นะครับ แล้วก็ เป็นโรงที่ฉายนะครับ SF Cinema Thailand นะครับผม นี่เลย ข้อมูลก็โอ้โหสวยงามนะด้านหลังเป็นแบบท้องฟ้านะครับ นี่แล้วก็แบบ ตรงข้อมูลนี้เป็นแบบตัว สีเงินนะครับ สะท้อนแสงสวยสุดๆ นี่โอ้โหคือ สวยจริงนะครับไอตัว SF COLLECTIBLE TICKET เนี่ยแล้วก็เหมือนตัวของโปสเตอร์เลยนะครับ ถ้าใครไม่ได้ไปดูรอบพิเศษเนี่ย ก็ยังสามารถรับเจ้าตัว COLLECTIBLE TICKET นี้ได้อยู่นะครับ เพียงเป็นสมาชิก SF Plus นะครับผม ก็จะมีสิทธิ์รับเจ้า COLLECTIBLE TICKET นี้ได้เลยฟรีๆนะครับ เมื่อซื้อบัตรชมภาพยนตร์เรื่อง Suzume นี้นะครับ 1 ที่นั่งก็ได้ 1 ชิ้นเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้แล้วยังไม่ได้เป็นสมาชิก SF Plus เนี่ยก็สมัครแล้วก็ไปจัดกันได้เลยนะครับผมก่อนของจะหมดนะ นั้นเดี๋ยวไปดูของชิ้นต่อไปกันดีกว่า มาครับ และสำหรับชิ้นนี้ก็เป็นของชิ้นสุดท้ายที่ได้มาในรอบพิเศษที่ผมไปดูแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กขนาด B6 นะครับผม นี่เดี๋ยวเทียบกับตัว COLLECTIBLE TICKET นะครับ นี่เลยก็จะใหญ่ประมาณนี้นะครับผม มาดูรายละเอียดกันดีกว่าสำหรับด้านหน้าเนี่ยก็เหมือนตัวของโปสเตอร์แล้วก็ COLLECTIBLE TICKET เลยนะครับ เป็นรูปของตัว Suzume แล้วก็โซตะเปิดประตูนะ ถัดลงมาเนี่ยจะมีโลโก้แบบเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ นี่เลยแล้วก็เขียนว่า Suzume นะครับผม ถือว่าออกแบบมาได้เรียบๆสวยงามดีนะครับ อันนี้ด้านหลังก็จะเป็นแบบโปสเตอร์อีกลายหนึ่งนะครับ ที่ออกมาตอนแรกเลยเป็นรูปประตูนะครับผม ออกแบบมาได้แบบเรียบง่ายแล้วก็ดูสวยงามดีนะครับ เนี่ยมันดูแบบมินิมอลนะ มาเปิดดูด้านในนะครับ นี่เลย ตัวสันเนี่ยมันเป็นแบบสันกระดูกงูนะครับ นี่เลย เปิดมาก็จะมีกระดาษให้เราแบบเขียนได้นะครับ ไว้จดนะ แบบเป็นหน้าเดียวนะครับ เนี่ย ก็จะเป็นลายเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็คือตัวของน้องแมวนะครับ หรือไดจินนั่นเอง นี่ ดูหน้าน้องแมวใกล้ๆ เห็นชัดหรือเปล่าเอ่ย นี่เลยนะครับ ก็สวยงามนะ จะมีแบบ เขียนได้ด้านเดียวนะครับ อีกด้านหนึ่งเป็นกระดาษเปล่านะ สวยครับสวย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวของที่ได้จากการไปดูหนังเรื่อง Suzume การผนึกประตูของซุซุเมะนะครับโดยรวมของพรีเมียมทุกชิ้นเนี่ยก็ทำออกมาได้สวยงามแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะครับผมที่จริงของสมนาคุณเนี่ยก็ไม่ได้มีเฉพาะของฝั่ง SF เท่านั้นนะครับของฝั่งเมเจอร์เนี่ยก็มีของพรีเมียมให้เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นโปสเตอร์นะครับ2ลายนะเป็นแบบเฉพาะสมาชิก M Pass นะครับแล้วก็ในระบบ IMAX นะครับ คือไม่ว่าอันไหนก็น่าสะสมทั้งนั้นเลยนะครับผมใครที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้นะครับซุซุเมะเนี่ยหรือเป็นแฟนผลงานของคุณมาโคโตะ ชินไคเนี่ยก็ห้ามพลาดกับของพรีเมียมเหล่านี้เลยนะครับผมคือสวยงามจริงๆนะครับแล้วก็สำหรับอนิเมะเรื่องซุซุเมะนี้นะครับผมก็มีเขียนรีวิวไว้ในเพจนะครับผมใครที่อยากอ่านเนี่ยก็สามารถตามไปอ่านได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับผม โอเคครับนั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมดูจบแล้วก็ขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย